สุดแซ่บ ใบตองมาใบตอง
หมกบ่
หมก
อ้าวนึกว่ากินสดๆเลย
โอ้บ้าเลย
อุตส่าห์ว่าจะถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูว่าพี่จะกินสดอย่างนี้นะ
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ผมมีทาง
ไม่ไม่เอาระบบแบบนั้น
โอ้
มีทางมันหรอ
สวัสดียามเช้าครับ หากับข้าวกินกับทีมงานครับ
มาแล้วครับครับครับ
นี่ครับนี่ครับ
เออ
สวัสดียาม
ใช่ได้สะอาด
นี่ครับนี่ครับโอ้โหไต่กลอง
ปลาโค้ง
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรพี่ดาน
ปลาซิว
ปลาซิว หมกปลาซิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ ปลาซิวอ้าว
ปลาชิว
เอ้าปลาซิว
อ้าวปลาซิวตัวนี้ อันนี้มันปลาอะไรปลากระจก
ปลากระจุกเพิ่นน่ะเออแม่นแม่นแม่นปลากระจุกล่ะเราเอง
ใช่ไหม
มันใส่ป่ะ
เราเองเฮาเฮาเรกเรกกระตร
ปลาเอ็กซเรย์ ปลาเอ็กซเรย์
กระดูกมันโคตรแข็งอ่ะแข็งตัวอืม
ใช่ไหม
แต่เนื้อมันอร่อยอย่างนั้น เอากระดูกเนี่ยไปทำเลย อืม สมัยก่อนเอากระดูกไปทำ
โอ้พูดคือ
รู้อย่างนี้ไม่พูดดีกว่า
เอามันแข็งเนาะ
เนาะ
วันนี้ทุกวันนี้พูดอะไรไม่ได้หรอก
พวกพวกกวนนี้ไฟกำลังติดติดนี่พอเอาไปนั่ง
เสียงหัว
กำลังพูดเรื่องสาระโดนไกลอย่างนี้ไปไม่เป็นเลย
อืม โอ้นี่พี่ดักอยู่ตรงไหนพี่ตาล
อืมสะ
พี่ชูต้องโดนพี่เหลา
สระลูกนี้นะ
ได้ให้โดนไอ้
สะเลี้ยงปลาอื่น
มันเหมือนเมื่อคืนเลย
บอก โอ้ยามเช้า
ไหนมีดวะ
สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักครับผม
เอามีดเอามีด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดับเบิลยู ซี ครับแล้วก็สวัสดีไปทางฝ่ายเพจด้วยนะครับ ฮะ
ใครทำผม อายุยังไม่ถึงอ่ะคุณขับรถได้ไง
โอ้ไอ้นี่เขาเรียกแมงอะไรแมงตับเต่าอะใช่ไหม
ไอ้กฎของ YouTube มันไม่เกี่ยวกับกฎหมาย
เนี่ย
กฎกฎใน YouTube อ่ะมันเป็นอะไรนะ
กินตำตะเกียบเลย
เด็ก เด็กต่ำกว่าสิบแปด
ฮะ อันนี้เขาเรียกแมงตับเต่าใช่ไหม
กระโต
ให้เรากินดูอร่อยดิ
ทอดก่อน
ฮะ
ใช่พ่อตายนนท์เนี่ยเอาไม่ใช่
เอ้ยอีเหี้ยนี่มือกู โทษทีเด้อที่พูดไม่เพราะตกใจ
กระดาษ
ห่วย
กระดังกีบ
มันวิ่งอุปอังกระด้าม
โอ้ของแสบมีแต่ของแสบๆเลยเช้านี้ไหม
เอ้ยใหญ่โชคดีที่ลงตีน
เนี่ยพี่ดูไว้เลยเนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
ผลไม้ชิ้นหนึ่ง
กี่กระดาม
กีบกระดาม
ที่กระดามเออ
กามปู
อาการปูเนาะ
เออ อย่างงี้มันต้องกินสดๆเนาะ ปูไหมเอาปูไต่น่ะ
ต้องล้างตำ
นั่นแหละ กินกับส้มตำนะ
เมื่อกี้จับเออเมื่อจำใครปากี
ผมเห็นเองกินเองกินได้ไงวะผมเลย
เลย
พี่พี่กินได้ดิอร่อยดิหวาน
อยาก กาบกระดามตู้เงียบเลยเนาะใครปะกีบ
ตัวยิ่งตัวอ่อนอย่างนี้ด้วยนะ
จับ ไม่ยังเจี้ยเลย
มันเรื่องเชอมุนนู
ยิ่งตัวอ่อนนี่เลยนะยิ่งอร่อย
เออ โย้ย
โย้ยโย้ยพักโย้ยโย้ย
เจ็บนอ
แบบชีวิตลูกทุ่งลูกทุ่งใช่ไหมจานชู
ลูกทุ่งให้มีแต่ลูกเขมรหรอก
อยู่ยังพิตานี้เลยสบาย
อืม
ไม่อดล็อกไปไหนกับกู
อืมอยู่กับพี่ตาลบอกเลยไม่มีอด
ก็พอตำเต้านานอะเนาะ
ถ้าถึงหน้าหน้ายิงหนูนะได้กินหนูทั้งเดือนน่ะ <laughs> จริง
เอ้ยจำเลย
<laughs>
เอ้ยจนรู้เลย ไม่อดตายครับ
ไม่อดตายหรอกไปกับพี่ตาลอ่ะ
อยู่กับพี่ไม่มีอด
นั่นแหละ
มีเมื่อไหร่ค่อยกิน
วันนั้นเลย
วันที่ไม่มีอด
ว่าจะได้กินอะไร ย่างหนูแซ่บๆเนี่ยปวดท้อง
เออ เออกำลังจะกินขั้วหนู
เอาไว้ ขั้วหนู
เมียโทรไปเมียปวดท้องรีบกลับบ้านเลยโอ้เอ๊ะผมมากินอีกวันหนึ่งเด้
งาน
ผมมากินอีกวันหนึ่งเด้ที่กลับดึกๆที่เท่าแก่ไม่อยู่เนาะที่เอารถเท่าแก่กลับเนาะ
เกือบตะเลิดโค้ง
เออเกือบเตลิดโค้งตรงนั้นนะ
ไปจัด
โก้ไปเพราะว่าเกือบชนกิ่งไม้อีกไอ้
สามแยกเนาะ
โอ้ย
ไอ้สามแยกไอ้สามแยกที่มันเป็นสามแยกเข้าใช่ไหม
อืม
นั่นแหละผมลืมอ่ะ ดีนะไม่มีรถอ่ะ
เยอะ
หักเลยอ่ะ <laughs> หักเข้าไปเลยไม่งั้นนู่นแหละป่าอ้อยอ่ะ เกี่ยวอ้อยเขาฟรีอีก
มีการโทรมาหา ผมกลัวผี
โอ้พี่ได้เซ็ต
เดี๋ยวผมไม่ให้กินเหรอ
นี่ครับก่อไฟครับ
ตอนนี้จะตายหมดก่อนไม่อร่อย ก้อยแกล้มด้วยก้อยไม่กินครับ ก้อยแกล้มก้อยจากนั้นจุ๊บปุ๊บ
แข็งด้วยเนาะ
เออน้ำแข็งด้วย
เอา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 
เอาไข่สักสี่สิบบาท
พี่ไปผมเราถอดเสื้อไปด้วยกัน
บอกไปหรอก
จะก้อยกุ้งครับ
จะไม่ได้ตีมาตีแต่แต่เรียนโต
อืมกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เพราะมันไม่ใส่เสื้อ
ทำไมเขาเรียกว่ากุ้งเต้นน่ะ
มันไม่ตาย กุ้งเป็น
ไม่มีเพลงให้มันเนาะ
มันก็
<laughs> โอ้เราเราก็ตำเครื่องแล้วครับ มอสมอสสับระเบิดเลย
หมดแล้วนั่นแค่มองไม่เห็นเฉย
เนี่ยเป็นเหมือนไอ้นนท์นะไอ้เบิ้ลตัดระเบิดไง
เอ้ยจะกลับไป
ครับนะ
เออ ไอ้เต้ยเต้ลีเอ้ยกรามมันจะกลาง
กูได้เยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะ กี่กี่ใส่ใส่ได้กี่อัน ใส่กี่อันนะพี่
สิบเอ็ดอัน
บอก
ได้เยอะได้ไหนทั้งสองอันเนี่ยในถ้วย
โอ้ได้เยอะพอสมควรครับ
เอาเทรวมกันเนอะ
คือตรงนี้เข้าไปอันนี้ อีอันนี้เข้าแค่ห้าอันนั้นเองไอ้ทางนี้ไม่เข้า
บอก
ไอ้ห้าอันที่ได้เนี่ยห้าอัน
สระที่เราไปอาบน้ำกันนะนะ
สระเลี้ยงปลา
ที่ล้างตัว
สายยิงกุลา
สระยิงปลาเนี่ย สระครับปลาครับตกไป ไปใส่อะแต่ของเขาไปยืนดูเลย
มันน่าจะเหมือนกัน
มันรก
จวก
มันรกมันไม่กล้าเข้าหรอก
ลองใส่ดูสักอันนะ
กูปีนเข้าก่อน
จวก
พี่หาที่มุมดีๆ
ไม่เอา มันต้องโล่งๆ
โอ้ตรงนี้อ่ะเกือบกระโดดกระโดดลงต้นไม้แทบไม่ทันเนาะ
เนี่ยไอ้คลองเนี่ยเขาดีไอ้คลองเนี่ยหนึ่ง
เออคือว่าเรา
คลองขุดใหม่อ่ะ
ไปอืม
ไอ้คลองที่เราขุดใหม่น้ำมันมากุ้งเต็มอ่ะ
หอมอยู่หน่อยจานชู
คืออย่าง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหอม
ใส่เมล
น้ำปลาไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เกลืออย่างเดียว
เมลกับมะนาวบีบมะนาวมันตัดมันกุ้งดิ้นเลย กุ้งเต้นเลย
โคโยตี้ใช่ไหม
แต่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 
อืมคืออ๋ออ๋อ
แต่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 
ทีมงาน
เต้นกุ้งครับเอ้ยไม่ใช่กุ้งเต้น
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปก่อนนะจ๊ะ
ดีนะมีอุปกรณ์หาเด็ก
มีหาแดกพร้อมใช่หากิน
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็อาจไม่ได้เห็นภาพนี้เลย
ไอ้กุ้งไอ้ มะนาวนี่มันไม่ค่อยมีเนี่ยมันเป็นเหมือนมะนาวเลมอน
มัน
ก็มะนาวเลยมั้ง
นะ
มันไม่ค่อยมีน้ำ
มันไม่ค่อยมีน้ำมันไม่ค่อยมีมีด
<coughs> เอาละครับทำการปรุงครับ
จัสเกเลมอนดี
ต้องจับไว้ครับไม่งั้นเอ่อ
ยัง
กุ้งจะเต้นแบบว่า จานปิวเลย
จีบได้
จีบได้
ความรู้สึกช้าเถอะตู่
ใส่หมดห่อเลยได้อร่อย
พี่จานแกเผากลับไปคืนหรอ แกรนแล้วเอาปิดคืนแกจัดอย่างใหญ่เนาะวันนั้นทีลงเนาะ
รู้
แล้วเพชรเนาะ
ครึ่งห่อหลายเลย
ก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยเลยพี่มีไหม
อืมมั่วก้อนต้องใส่ใส่แค่คั่วเข้าน้ำ
ตึบ อ๋อมันยังไม่ดีดมันยังไม่ดีดเลยตัวนี้
ไม่ใช่มะนาว
มือ มือกี้หันตัวยังเจริญเนาะ
นี่ใส่โดนมะนาวนะรูดเลย
ตอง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 
โอ้ไม่ดีด
ไม่ดี
ยัง
เดี๋ยวมันยังไม่คั่ว
ยังไง
มันยังไม่คลุก
นี่ไง
ต้องคั่วก่อน
อู้มาแล้ว
ไม่ดีดว่ะ
ดีแล้วนี่ดีแล้ว
ออกแล้วนี่
ไปไปเราไป
เอ้ยดีแล้ว เสียดายเสียดาย
นู
อืม
ยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จใจ
หอมอยู่ไหนยังไม่กินเลย
เปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวมะนาวกินมากเลย
ยังไม่ได้คลุกเลย
ปุ๊บ
เออ
หกตำเอียว
เอาพี่ เลิกทำแมคโครไปขายกุ้งเนี่ย
เชฟกระทะระเบิด
เสียบทาระเบิด
ดูใน TikTok มาเหรอ
ตำเอียว ตำเอียว
ตำเอียวสูงเฮ้ยสูงสูง
อือ
อู้หอม
หมดแล้วสูง
เซฟ
เรียบร้อยไม่เต้นแล้วเดสมอลเล่ไปสู่สุคติแล้ว
พอแล้วมันไม่เป็นไร
<laughs> นั่น
ขาดอะไรผิดน้ำปลา
ใส่กันเมล
อืม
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 อืมจัดจอยแกสิตัว
อืม อืม
เออ
ใช่พังเลย
แสบเสย
ปวดมกมาได้เยอะ บอก
อืม อือหือ
ต้องเอาปลามายัง
เป็นอะไรเป็นอะไร
อือหือ
อืม
เป็นอะไร
อืม
เป็นอะไร เฮือฮือเนี่ยเป็นอะไร
มาส่งมา ลง
อืมกลับบ้านดีกว่า
ไอ้จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ไอ้แบบหมดกันวะ
แทเรแทมแทเรมแทเรแทม
แซ่บเสย อืม
เกรดเกรด
ฉลุเลยเนาะ
ขาดอะไรไหมปรุงเพิ่มไหม
อืม
มะนาวไหม
ทุกอย่างครบแล้ว
มะนาวพอแล้ว
โอ้พี่ <laughs> มะนาวพอแล้ว <laughs> เอามะนาวมะนาวพอแล้ว
พี่ขาดความอร่อยอ่ะพี่
อืม
อร่อยเสย
อืม
โอ้ อืมอืม
เฮ้ย
อืม
อื้อ
อืมปากเกตุนอืม
โอเคครับ อร่อยเสยคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ